คู่ แพ็คคู่ แพ็คคู่ รอบแพ็คสามคือสิบ่ได้แล้วครับผม แพ็คคู่ครับผม โอ้ย ว่าหันคลิปจักสิได้บ่ได้เลย การ์ดไม่สามารถอ่านได้นะ ถ่ายไปถ่ายมา เอา เจ้าของก็บินเพราะเจ้าของพี่น้อง <laughs> เจ้าของก็ย้านเขา <laughs> โอ้ ตัวใดเนาะ ตัวคารมว่าหันเนาะ ตัวหนุนคู่ว่าหันเนาะ เหียกค้ำคู่ เหียกค้ำคู่ว่าหันนะ ว่ามันถืกแพ็คสามหมดสิพี่น้อง แพ็คสามเหรอครับ แพ็คสามครับ แพ็คสาม ถืกหมดทั้งสามตัวเลย ลงมาสามตัว ถืกแพ็คสามเลยพี่น้อง บ่วง 10 หลักถืกแพ็คสามครับผม <laughs> 10 หลักถืกแพ็คสาม เคยเห็นบ่ โอ้ย ตาย ตาย นกเจ้าของตาย โอ้ย ตาย เต็มคอมาตั้งสามเลย แพ็คสามครับผม แต่ว่านกเจ้าของถืกเต็ม เป็นปุ่มเลยพี่น้อง โอ้ย ตัวใดตัวนั้น ว่าแต่ถืก ตาย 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 แพ็คสามครับผม ตาย ถิ่มซื่อๆ ว่าแต่ตัวใดถืก เอามาพันนกต่อตลอดเลยครับ แม่มึงนี่ บ่เคยพ้อกับพ้อแล้วแพ็คสามบัดนี้ ตัวใดคะลมบู แพ็คสามครับผม ติดนิ้วหมดทั้งสามเลย เอาละ ผู้ใดบ่เคยพ้อมาให้เบิ่งเด้อบัดนี้พี่น้อง แพ็คสามครับผม แพ็คสามครับผม ผู้ใดบ่เคยพ้อครับ <laughs> สุดยอด แพ็คสาม ไอ้บักพริกหยวกครับผม แพ็คสาม ตาย เอาจังได๋เนาะบัดนี้มือเดียวอ่ะ ตาย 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 พี่น้องแมวเอ้ย นกเจ้าของก็ถืกพันครับผม ถืกพันจักเป็นเด้อว่าถ้าถืกกับบ่วง นี่ บัดมือไปแข่งมันสั่งบ่ได้จังซี่แท้ มันมือไปแข่งนะ เมื่อไปแข่งนี่ติดจังซี่นี่นอนเว้นเลย บ่ต้องไปต่อครับผม แม่มึงนี่ เอาตัวนี้ใส่ก่อน อู้ มีแต่ตัวใหญ่แท้ อึ๊บ หนึ่งครับผม ใส่บ่ทันดีอยู่หรอ หนึ่งครับ <laughs> แพ็คสาม <laughs> ตัวที่สองครับ ตัวที่สองขอจับตัวนี้ก่อนครับ ตัวน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวเหียกคำคู่ เหียกคำคู่คำนะครับ ตัวนี้ อีกสองตัวน่าจะแม่นตัวเสียงใหญ่ที่เหียกโกโต้โกโต้อยู่ทางพุ้นครับ สุดเบอร์ครับ ลูกพริกหวาน จัดให้ครับผม แพ็คสาม ไผบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นมาเบิ่งเอาบัดนี้ <laughs> ค่ำๆ ยามมื้อแลงครับผม <laughs> นกน้อยครับ ตัวนี้นกน้อย ลูกนกลงมานำแม่บ่นี่มา ตัวนี้มา แพ็คสาม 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 เคยเห็นบ่พี่น้อง หลักเดียวสามตัว สุดยอดครับผม พริกหยวกทำได้แล้ว